พระภิกษุผู้ชราแล้วอายุมากเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่รับนะไม่ค่อยจะรับด้วย มันมี เรื่องของ อุบาสกชื่อว่าทาระนะหลังจากนั้นก็มาบวช ทาระนี่ก็ มีลูกอยู่8คน พอเลี้ยงลูกโตแล้วมอบมรดกให้ลูกพอมรดกให้ลูกเรียบร้อยกับมีทรัพย์80โกฏ ลูก8คนก็แบ่งให้คนละโกฏคนละ10ล้านนะ เป็นเศรษฐีเด้ทาระเนี่ยเป็นเศรษฐีใหญ่ เมียตายเสร็จแล้วก็ ลูกโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเขาขอแบ่งทรัพย์มรดกก็เลยแบ่งให้ พอแบ่งให้กับตัวเองก็เลยลูกทั้งหมดก็เลยเห็นว่า ถ้าพ่อยังเอามรดกส่วนในบ้านของตัวเองไว้อยู่ แบ่งไม่หมด พ่ออยู่อย่างนั้นกลัวพ่อจะมีเมียใหม่เมื่อมีเมียใหม่มรดกทรัพย์ที่พ่อยังเก็บไว้อยู่นั่นก็จะไปถึงเมีย ก็เลยว่าพ่อเอ้ยไม่ต้องเก็บไว้หรอกลูกตั้ง8คน นะลูกตั้ง8คนก็อยู่บ้านลูกคนนี้สักเดือนหนึ่งแล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านลูกคนรองสักเดือนหนึ่งย้ายไปอยู่ลูกทั้ง8คนจะช่วยพากันพยุงพากันเลี้ยง พออยู่ไปอยู่มาภาษาคนแก่เนาะมันแก่งงเงินเงินหลายลูกก็ขี้เดียดได้ลูกเขยก็ขี้เดียดลูกไผ่ก็ขี้เดียดได้ อยู่ไปอยู่มาเนี่ย ใช่ไหมล่ะเขาก็ไล่ได้บัดนี้เริ่มพูดจะคอกใส่อะไรใส่ทำใส่ ลูกคนโตนี่อยู่ยากเว้ย อยู่ไปอยู่ลูกคนรองอยู่ใหม่ๆก็ดูดีอยู่นานเข้านานเข้าเป็นเหมือนกันอีกโดนไล่หนีอีก ไปอยู่กับลูกคนที่3คน4จนกระทั่งครบ8คน แต่ย้อนกลับมาคนหัวก็คิดถึงคำว่าเขามันก็แสลงใจอยู่ ก็เลยไม่ได้เลย ทุกข์ทรมานแล้วจะกลับไม่ได้ก็เลยตัดสินใจหอบผ้าหอบผ่อน ถือกระเบื้องกะลอกะลามะพร้าวขอทาน ไปอยู่กับกลุ่มชุมชนคนที่เขาขอทานแบ่งหาขอทานกิน ไปวันๆเนี่ยก็เลยว่ามีลูก8คน พ่อแม่เลี้ยงลูก8คนได้ลูก8คนเลี้ยงพ่อคนเดียวเลี้ยงไม่ได้นะดูมันเป็น เนี่ยภาระก็เลยเห็นว่าไปขอทานมันกินมันยากมันลำบากเสื้อผ้าเริ่มขาดหลุดลุ่ย จะกลับบ้านก็ มันแสลงใจเนาะจะกลับบ้านก็กลับไม่ได้ ก็เลยเห็นว่าวันนี้เราหาขอทานแทบไม่มีกินทำยังไงเนาะได้ยินข่าวว่าคนเขา มีอาหารการกินเนี่ยถ้าหากินไม่ได้ขอทานได้ยากลำบากไปขอข้าววัดกินพอขอข้าววัดกินโอ้อาหารรอดเหลือจากพระเนี่ยมันอาหารดีๆใช่ไหมล่ะ ก็เลยเห็นว่าเราไม่ต้องไปนู่นนะขออุปถากพระดีกว่า ก็เลยว่าข้าคุณเจ้า พอมี ที่เพิงพักสำหรับอุบาสกอุบาสิกาผู้ทุกข์ยากหรือว่าโยมอุบาสกอุบาสิกาที่อุปถากศาสนามีไหมก็มีอยู่ถ้าโยมคิดว่าอยากจะพักอุปถากก็ ลองพักอยู่ตอนนั้นตื่นเช้ามากินข้าวคนเดียวเหมือนพระเนี่ยคล้ายๆว่า ดูแลปัดกวาดเช็ดถูช่วยงานพระเรื่องตักนงตักน้ำล้างเท้าเมื่อก่อนมันไม่มีก๊อกน้ำนะน้ำล้างเท้าต้องตักมาเอง ตักตั้งไว้ในกุฏิตั้งไว้ในหน้าศาลา ซักผ้าเช็ดทงเช็ดเท้าเพื่อถวายครูบาอาจารย์เวลาพระสงฆ์มาก็คอยเช็ดทงเช็ดเท้าให้ ทาระผู้เป็นขอทานก็ มาอยู่มาอาศัยขั้วข้าวก้นบาตรกินอยู่ไปอยู่มาได้ฟังเทศน์บ่อยๆจิตก็เลยเห็นทุกข์ เห็นว่าโอ้ชีวิตและทางพ้นทุกข์มันอยู่จะทำยังไงเนาะอยากจะบวช จึงไปขอบวชกับพระ ที่ตัวเองเคยเช็ดทงเช็ดเท้าให้ตักน้ำให้คุณเจ้าข้าพเจ้าอยากจะบวชนี่ ไม่มีญาติพี่น้องจัดงานบวชให้ใช่ไหมล่ะ แต่พระคุณเจ้าจะพอบวชให้ข้าพเจ้าได้ไหมขอเป็นอันเตวาสิกก็คือขอเป็นลูกศิษย์อาจารย์ ก็มองดูแก่งงเงินบอกยากคนแก่บอกยากไม่บวชให้แหละ ไม่บวช ไปขอคนนั้นคนนี้ก็ไม่มีใครบวชให้ ทาระเลยเศร้าโศกเสียใจอยากจะบวชไม่ได้บวช เพราะว่าไม่มีใครกล้ารับเป็นลูกศิษย์แล้วมันบอกยากเลยนะคนแก่นะ ก็เลยไปขอบวชกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ไม่บวชให้เหมือนกันเลย พระเจ้าก็เลยมามั่งว่าทาระเป็นภิกษุผู้แก่แล้วเพิ่นก็รู้อยู่ว่า พระเจ้าก็รู้อยู่ว่าทาระจะเป็นลูกศิษย์พระสารีบุตร ขอกับพระสารีบุตรพระสารีบุตรก็ไม่ให้ ก็เลยถามบัด ภิกษุทั้งหลายทาระต้องการบวช ทำไมพวกท่านทั้งหลายจึงไม่บวชให้ทาระโอ้เป็นคนแก่พระเจ้าข้าดูแลยากมันบอกยากมันงกเงินเงิน <laughs> ทำอะไรก็ลำบากคนแก่มันทิฏฐิสูงใช่ไหมล่ะ ลูกหลานก็มาบอกกูไม่ได้ได้กูเกิดก่อนนี่เนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นพระพุทธเจ้าต้องถามภิกษุพระเจ้าเลยบอกว่า ภิกษุทั้งหลาย ใครจะตอบแทนบุญคุณทาระใครระลึกบุญคุณของทาระได้บ้าง มีแต่พระสารีบุตรระลึกได้ ข้าพเจ้าระลึกถึงบุญคุณของทาระอยู่ ตั้งแต่ตอนทาระยังไม่เป็นขอทาน ทาระนี่ข้าพเจ้าเดินไปบิณฑบาตทาระนี่เป็นคนนับถือศาสนาอื่นไม่เคยใส่บาตร แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เคยใส่บาตรหนึ่งทัพพีพระเจ้าข้า นึกถึงค่าอาหารแค่ทัพพีหนึ่งนั่นแหละ ในการครั้งนั้นแหละ ข้าพเจ้าระลึกได้เคยจำได้อยู่ครั้งหนึ่งทาระเคยใส่บาตรด้วยข้าวทัพพีหนึ่ง คราวนี้ข้าพเจ้าจะขอตอบแทนบุญคุณทาระจะขอรับเป็นอันตเตวาสิกขอบวชให้ ขอให้ทาระมาบวชเป็นลูกศิษย์ข้าพเจ้าเถิดเพราะเห็นแก่ข้าวหนึ่งทัพพี เห็นไหมพระสารีบุตรไม่เคยลืมบุญคุณนะขนาดนั้นน่ะเดินบิณฑบาตได้อาหารกับเขาแค่หนึ่งทัพพีเนี่ย ยังระลึกถึงว่าเป็นบุญคุณจึงได้น้อมเอาทาระมาบวช แต่พอทาระบวชเสร็จเรียบร้อยโอ้เราบวชยากขนาดนี้กว่าลำบากเราจะ เชื่อฟังทาระนี่อายุ80พระสารีบุตรอายุ60ตอนนั้นน่ะ เรียกว่าคนหนุ่มคนน้อยบอกได้ เลยเป็นคนบอกเชื่อฟัง ทาระก็บำเพ็ญภาวนาปฏิบัติธรรมอยู่ 15 วันบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เพราะว่าพระสารีบุตรบอกยังไงก็ฟังบอกยังไงก็เชื่อเป็นคนน้อมในธรรม น้อมในข้อวัตรน้อมในปฏิปทาเป็นคนไม่แข็งกระด้าง นะไม่ถือเนื้อถือตัวบอกเช่นใดทำเช่นนั้นจิตมันเลยเข้ารับธรรมง่าย นะจิตรับธรรมง่าย เหมือนภาชนะที่มันว่างเปล่านะไม่ทิฏฐิไม่มานะไม่เต็มบอกเมื่อไหร่ก็เข้าเข้าเข้าใช่ไหมล่ะ ถ้าน้ำมันเต็มบอกเท่าไหร่มันก็ล้นอ่ะมันไม่เอาอ่ะมันรับไม่ได้ มันเป็นทิฏฐิมันแข็งกระด้าง พวกนี้อย่างนี้มันจะรับธรรมยาก พระเจ้าก็ให้ คำสอนของทาระ ว่าทาระ ปกติแล้วคนที่ ลงในน้ำเนี่ยลงในมหาสมุทรลงในแม่น้ำเนี่ย ย่อมเผชิญแน่นอนเลยคือภัยสี่ประการ ถ้าใครลงน้ำมหาสมุทรนะหนึ่งภัยคลื่นจะซัด สองจระเข้ ใช่ไหมล่ะจระเข้น้ำเค็มเนี่ยอันตรายดุมาก เนี่ยจระเข้ต้องเจอภัยจระเข้ สาม ต้องเจอภัยน้ำวนน้ำวน อาจจะเสียชีวิตอาจจะตายได้ สี่ภัยปลาร้ายปลาฉลามใช่ไหมล่ะถ้าลงมหาสมุทรต้องเจอภัยพวกนี้สี่ประการ เนี่ย เพราะฉะนั้นใครจะรอดพ้นจากภัยสี่ประการนี้ได้จึงจะข้ามมหาสมุทรพ้น ใช่ไหมล่ะทาระบุคคลที่ลงมาในศาสนานี้ก็เจอภัยสี่ประการเหมือนกันลงมาในน้ำมหาสมุทร มหาสมุทรของศาสนานี้คือ ภัยปลาร้ายคือ ทาระก็ต้องเจอภัยปลาร้ายภัยจระเข้ภัยน้ำวน ใช่ไหมล่ะ ภัยแห่งคลื่น ทาระได้ถามว่าภัยแห่งคลื่นคือในศาสนานี้หมายถึงอะไรพระเจ้าค่ะถ้าคลื่นทะเลแต่พอเข้าใจใช่ไหมแต่ว่าภัยแห่งคลื่นในศาสนานี้คืออะไร ภัยแห่งคลื่นในศาสนานี้คือเมื่อตัวเองบวชเข้ามาแล้วอายุไวมาก แต่เป็นมีภิกษุเหล่าอื่นที่มีอายุน้อยกว่าแต่เขามาบวชก่อนเมื่อเขามีเก่งความแก่ในพรรษา ตัวเขาก็ต้องบอกว่าควรทำอย่างนี้ควรเดินอย่างนี้ควรกินอย่างนี้ควรนอนอย่างนี้ควรทำอย่างนี้ เมื่อเจอภัยอย่างนี้ก็เลยรับไม่ได้ฟังไม่ได้ จึงเป็นเหตุให้ตัวเองรำคาญเนื่องจากผู้น้อยกว่ามาบอกมาสอน จึงอยู่ไม่ได้สึกเสีย อันนี้แหละเรียกว่าภัยแห่งคลื่นคลื่นก็คือคำพูดเข้าใจไหม เจอคำพูดคำจาคำสั่งคำสอนเนี่ยคลื่นกระทบนั่นน่ะโอ้โหบ่ไหวอยู่ไม่ได้
Tinggal
มันอยู่ไม่ได้ นี่ภัยแห่งคลื่นในศาสนานี้ ขอเดชะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภัยแห่งจระเข้คืออะไร จระเข้นี่ เหมือนเราที่เราอยู่ในเพศคฤหัสถ์เราอยากกินต้มร้อนก็ต้มกินได้กินร้อนก็ได้กินอยากกินเย็นก็ได้กินนึกอยากกินก้อยก็ได้กินใช่ไหมนึกอยากกินลาบก็ได้กินคือเราสามารถกินได้ตามสั่ง แต่เมื่อมาบวชแล้ว ไม่สามารถ เอาอาหารตามสั่งได้ใช่ไหมล่ะ บางทีอยากกินร้อนได้กินเย็นอยากกินหวานได้กินเปรี้ยวอย่างเงี้ย อยากกินสิ่งไหนๆก็มันไม่ถูกตามที่ตัวเองอยาก นะในสุดตัวเองก็เห็นว่ามาบวชนี่มันกินยาก อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวบ่ได้กินอย่างนี้นะ อยากกินต้มแซ่บๆบ่ได้กินอย่างเงี้ยอยากกินสุกี้นั่งกินภัตตาคารเนี่ยไม่ได้กิน ก็เลยสึกไปเสียเพราะติดอย่างนี้อันนี้แหละภัยจระเข้จระเข้มันมักกิน มันติดในอาหาร นี่ภัยจระเข้ เอาแล้วภัย น้ำวนภัยน้ำวนคืออะไรพระเจ้าค่ะ ภัยน้ำวนก็คือหมายความว่า เมื่อตัวเองมาบวช เดินผ่านถนนหนทาง เห็นเขานั่งกินเหล้าเขาฟังเพลงเขาฟ้อน นึกถึงอดีตโอ้กูอยากเห็นอย่างนั้นบ้างเด้ มันอยากวนออกไปสู่ แบบนั้นนะ พอเดินไปตรงนี้เจอเขาจัดงานแต่งงานเขาฉลองเขาร้องโอ้เขา ตีกลองร้องเพลงใช่ไหมล่ะสนุกสนาน ไปตรงนี้เขาไปเที่ยวน้ำตกนะไปเที่ยวทะเลได้ได้ยินข่าวเขาพูดกันสนุกสนาน มันจึงเจอภัยน้ำวนคืออยากจะวนออกไป ไปประพฤติชีวิตแบบ โลกโลกเหมือนเดิมนะ นั่นแหละเขาเรียกว่าภัยน้ำวน เมื่อนึกถึงอย่างนี้แล้วก็สึกเสียเพราะอยากจะไปอย่างนั้น แล้วภัยตัวที่สี่คือภัย ปลาร้ายคืออะไรพระเจ้าข้า ภัยปลาร้ายก็คือเนื่องจากเธอไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ เจอสาวๆสวยๆมาใส่บาตรนุ่งน้อยห่มน้อย ตาของเธอไม่สำรวมไปเห็นแล้วก็นึกชอบนึกรักเกิดความงามขึ้นมีความกำหนัดยินดี ไม่มีสติไม่มีปัญญาพอก็นึกอยากได้เมียบาทนี่ รักผู้หญิง จึงเป็นเหตุให้ปลาสวบซ้ำ ก็เดี๋ยวปลาสวบภัยปลาลาย <laughs> ปลาสวบปลากิน ในสุดตัวเองทนไม่ไหวสึกออกไป มันต้องเจอภัยนี้สี่ประการนะเพราะฉะนั้น พึงสำรวมระวังให้ดีนะทาระเอ้ยเมื่อทาระได้ฟังโอ้ ภัยคลื่นก็คือคนอื่นสอนไม่ได้บอกไม่ได้บอกยากเป็นบอกไม่ฟังเราก็จะสำรวมตนในลักษณะที่ในธรรมของพระพุทธเจ้าในสุดทาระก็ผ่านได้